สันดานชั่วต่ำช้า เสียงนี้กูชื่อไอ้น้อยมาฟัง
ไอ้น้อย
สักหน่อยอนง พ่อแม่คือลูกแม่กาดลง
ไอ้น้อย
มึงเจาะจงเจรจา อันความแค้นหมายที่ข้า บุกถึงชา
ใจเย็นพ่อ
ลูกผู้ชาย
ข้าผัว
ฝีมือมึงจะแน่สักแค่ไหน
เจอกู
ลองดูกันไหม เชิญมา รอยแผลที่เจ็บขอเก็บมาแก้ล้างแค้นให้แด่ อันดา
ไอ้น้อย
ลองสิ แน่จริง
ข้าผัว
คุณลูกแม่กาหลงจะมาล้างแค้นให้แม่กู
นี่มึงจะกล้า มาท้า
มีเสียง
กูสู้ อาย ท่านผู้ดู เหลือลาย อายพี่น้อง มหาชัย ถูกละชาย มาท้า
ดูสิ
ถึงมึงแน่
แน่จริงก็มา
จริงนะไอ้น้อย
ไอ้
กูนี้หญิงคอยืนทึก ให้กูจะแทงจ้าจ้าว่าจักก็ท่าจึ๊กจึ๊กให้กูจะแทงจ้าจ้าว่าจักก็ท่าจึ๊กจึ๊ก
เฮ้ยมา
กูจะแทงจึ๊กยิ้มเตอ ว่ากูขอท้า ถ้ามึงใจถึงว่ากูขอท้า ถ้าใจมึงถึง ลองบอกเชิญมึงขึ้นมา
ขึ้นมาแล้ว
ไอ้สัตว์แน่จริงวะขึ้นมา ขึ้นมา
ขึ้นมาสิ
ขึ้นมา ผมบอกแล้วว่าอย่าสุ่มสี่สุ่มห้า
ไอ้น้อย ไอ้เด็กเมื่อวานซืนคิดจะท้ากู กำนันสด มึงแน่แล้วเหรอ
ท่านต่างหากที่คิดว่าแน่เลย
เออ
คนอย่างข้าไอ้น้อยลูกแม่กาหลงที่ข้าเหยียบมาถึงหลังท่าน เพราะข้าก็ไม่กลัวตายอยู่แล้วข้าต้องการมาล้างแค้นที่แกควักดวงตาแม่กาหลงไป ข้ามาบุกถึงที่นี่แต่เจ้าถิ่นอย่างแก ไอ้กำนันสดพร้อมกับลูกน้องของแกทั้งหมด
ไอ้สัตว์
ท่านแน่จริง อย่าเป็นเต่าหดหัวอยู่ในกระดอง
ทุบเฮ้ย
แน่จริงก็ลงจากบ้านมา
เฮ้ย
ใช่
แน่จริงก็ลองมาสิ
คนอย่างกูน่ะ กำนันสดผู้มีอิทธิพล ชาวมหาชัยวัดกำพร้ารู้จักกูดี เอาอย่างนี้ อย่าหาว่ากูน่ะเป็นผู้ใหญ่ รังแกเด็ก กูจะให้มึงไอ้น้อย สู้กับลูกชายกู สมศักดิ์ ตัวต่อตัว
เอา
แน่ใจเหรอ
ข้าแม้ว่า มึงตาย ก็ห้ามเอาเรื่องกู ลูกกูตาย กูก็ไม่เอาเรื่องมึงกล้าไหมวะ
คนอย่างข้าน้อย ถึงข้าจะเป็นคนจนแต่ข้าก็มีศักดิ์ศรีลูกผู้ชายพอ ถ้าหากว่าท่านยืนยัน ว่าต้องการจะให้ข้าสู้ตัวต่อตัวกับลูกชายท่าน
เฮ้ย
เราไอ้น้อยขอรับคำท้า
เฮ้ยเฮ้ย
แน่นะ
มึงไปรับส่งไม่ได้นะ มึงรู้จักไอ้กำนันสดน้อยไป
ทำไมพี่เสือก
ไอ้ที่หายนี่กลับกรอบยิ่งกว่าตลปัดพระอีกพลิกไปก็พลิกมา มึงจะไปไว้ใจมันไม่ได้นะไอ้เนี่ยมันทำได้ทุกอย่างหมารอบกัดดีๆเลยมึง
ไอ้น้อย ท่านผู้ชมครับ
ทำไมพี่พูดอย่างนี้
ฉันอยู่กับมันก่อน
วันนี้ ผมกำนันสด จะให้ไอ้น้อย สู้กับลูกชายผม <laughs> ตัวต่อตัว ไม่มีการดม พี่น้องชาวมหาชัย ช่วยตบมือเป็นแรงใจให้ลูกชายหน่อย
โอ้โหดังชิบหายไปปวดหมดเลยหูจะระเบิด
โอ้โห
ดีเลย
ขอโทษ
เยี่ยม
พวกแกนี่อ้าวเฮ้ย น้องสาวน้องชายกูมาไงวะเนี่ย น่ารักมากยังอยู่นะดีใจที่เจอฮะ
ท่านหาเสียงเหรอ
ฮะ
ท่านคิดว่าท่านหาเสียงได้ท่านเป็นดาวร้าย เดี๋ยวมาลองดู พ่อแม่พี่น้องเจ้าขา
โอ้โห กูว่าแล้วมันเสียงอ้อนเหลือเกิน
ถ้าหากว่าท่านเมตตาสงสารพระเอกสงสารไอ้น้อยเด็กยากจน
ใช่ ถูก
ขอเสียงปรบมือให้น้อยสักครั้งสิครับ
อย่าตายนะ
ข้าทั้งหมดนี่เลยดีกว่ามั้งนะ
ดีมากครับดีมากดีมาก
แต่ว่าพี่เสือกลูกน้องของแก
ฮะ
บอกว่าแกเป็นคนไม่มีสัจจะกำนันสด
ไอ้เสือ
เอาว่าไงไอ้ชด
การที่จะสู้ครั้งนี้ถ้าจะให้ไอ้น้อยเชื่อ ว่าจะสู้ตัวต่อตัวไม่มีการลุมกัน
ใช่
กำนันกล้าสาบานต่อหน้าศาลนี่ไหมล่ะ
เนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยว ไอ้เวร มึงให้กูสาบานอะไรได้อย่าเล่นหิ้งเลยขอร้อง
เดี๋ยวเพราะมันกลัว
อะ
มึงไม่เคยรู้เหรอ
ไป
กูต้องประการสาบานเท่าไหร่ก็ไม่มีใครทำอะไรได้ กูไม่อยากจะคุย
อ่ะ
กล้าสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมล่ะ
เอาละ รับคำท้ากูรับคำสาบาน
ได้
ยกมือขึ้นสาบานเลย
สาบานเอาดิแกพูดตามฉันดีกว่าเดี๋ยวฉันจะนำ
สาธุ
พ่อคนเดียวเลย
ว่ามา ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ข้ากำนันสด
ข้ากำนันสด
จะขอสาบาน
จะขอสาบาน
ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ต่อหน้าท่านผู้ชม
ต่อหน้าท่านผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้ ชาย
ผู้ชาย
ลูกเด็ก
ลูกเล็ก
เล็กแดงแม้กระทั่งลิเกที่อยู่ข้างหลัง
เล็กแดง ลิเกด้วย
เอาลิเกด้วย
ทั้งลิเกอยู่ข้างหลัง
ถ้าข้าพเจ้ากำนันสด
เอาเจ้าแล้วสด
คิดทรยศเล่นกลโกง
คิดทรยศเล่นกลโกง
ใช้หมาหมู่ลุมไม่น้อย
ใช้หมาหมูรวยน้อย
ประทานโทษ
ประทานโทษ
อะไรที่อยู่ใกล้ๆมือท่านผู้ชม
อะไรอยู่ที่อยู่ใกล้ๆมือท่านผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำ
ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำ
เป็นรองเท้า
เป็นรองเท้า
ขนม
ขนม
หรือจะเป็นก้อนหิน
แม้จะเป็นก้อนหิน
ถ้ากำนันสดคนนี้
ถ้ามันสดคนนี้
คิดกลโกง
คิดกลโกง
สั่งลูกน้องลุมไม่น้อย
ส่งลูกน้องรวยน้อย
อะไรที่อยู่ใกล้ๆมือคว้างมาที่หน้าผมเลยครับ
อะไรที่อยู่ใกล้ๆมือคว้ามาเลย
คว้างมาเลยครับ มีไม้ใช้ไม้
มีไม้ใช่ไหม
มีขวดใช้ขวด
มีขวดใช้ขวด
มีกระดาษใช้กระดาษ มีตีนใช้ตีนครับ
พอหรือยัง
ฮะ
ฮะ
ถ้าไม่มีอะไรนะครับ รองเท้าท่านก็ได้ครับคว้างมาที่หน้ามันเนี่ย
มันเน้นเหลือเกิน
แกทำว่า
เอาเลย
มาเจอกันหน่อยนะ
ลุยลูก
ให้อภัยระนาดเขาหน่อยเขาเพิ่งดูเขาเพิ่งตีครั้งแรกเมื่อกี้
ระวังตัวมันจะลุมอย่างเดียวแค่นั้น อย่าลืมนะมันโกงนะคว้างแม่ง
เอาเลยไอ้
อะไรกันนะ
สู้ลูก
ผมด้วย
ไม่ได้ลูกเฮ้ย ลูกผมสุดศักดิ์ครับสมศักดิ์
ใจว่าท่านจะไม่ลุมนะ
แน่นอน
ไม่ค่อยจะไว้ใจหรอก
เอ้ยฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
เฮ้ย มึงเอาเท่าไหร่กูเอา200
เฮ้ยฆ่ามันลูกเฮ้ย เกือบแล้ว
ไอ้ได้
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ไอ้น้อยสู้ ไอ้ ฆ่ามันลูกฆ่ามัน
เฮ้ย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  ไอ้น้อย
เฮ้ย ฆ่ามันลูก ฆ่ามัน
เฮ้ยลงไปลงไป
ไอ้หน้ารู้เหี้ยไม่น่าร้อยเลย เหี้ย
โอ้โหเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
ฮะ ไอ้เหี้ยปื๊ดมึงมีความแค้นอะไรกูหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้เว ไอ้เสียปืนลูกมือด้วยเนี่ย
อะไรสบายนะ
หรือเปล่า ฮะ
เอาไอ้กำนัน
ไอ้
ท่านเล่นไม่ซื่อ พอข้าแพ้ท่านสั่งให้ลูกน้องรุมข้า
ไอ้หน่อย นี่เมื่อมึงหากูเป็นคนชั่วรุมมึงถ้าอย่างนั้นกูก็รุมมึงเลย
ระวังตัวระวังอาวุธแล้ว เร็วสู้ไม่ไหวแล้วหนีเร็วหนีก่อนเร็ว
หามัน เฮ้ยไอ้เวร